สืบเนื่องมาจากประเด็นที่น่าสนใจในวันนี้ หลังจากที่ได้มีพระบรมราชโองการ พระราชทานยศพันตรีหญิง คุณหญิงมนัสยาทิพยวชิราภักดิ์และพันตรีหญิง คุณหญิงชยุตาสิริวชิราภักดิ์ และเรื่องนี้เองก็ได้กลายเป็นประเด็น และประชาชนชาวไทยหลายฝ่าย ต่างก็ให้ความสนใจเป็นอย่างมาก ว่าพวกเธอเหล่านี้คือใครกัน และทำไมถึงได้รับพระราชทานยศแบบก้าวกระโดด อีกทั้งยังได้มีการตั้งคำถามจากประชาชนชาวไทยหลายฝ่ายอีกด้วยว่า แล้วเงินเดือนพันตรีหญิงนี่เท่าไหร่ และใครเป็นคนจ่ายเงินเดือน มาจากเงินภาษีประชาชนใช่หรือไม่ โดยได้มีข้อมูลเพิ่มเติม และการตั้งคำถามจากอาจารย์สมศักดิ์เจียมธีรสกุล นักวิจารณ์ราชวงศ์ไทยดังนี้อีกด้วยว่า ข้อมูลนี้ได้มาจากมิตรสหายท่านหนึ่ง การแต่งตั้งเป็นคุณหญิง พันตรีหญิงชยุตาสิริวชิราภักดิ์ซึ่งเธอเป็นคนของคุณก้อย เพราะเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา คุณชยุตาไปร่วมงานศพบิดาบุญธรรมของตนที่จังหวัดนครพนม และในงานนี้มีพวงหรีดของวชิราลงกรณ์กับคุณก้อยด้วย แต่ไม่มีพวงหรีดของคุณนุ้ย และข้อสังเกตเพิ่มเติมของผม ในภาพงานศพนี้ไม่มีใครยืนคู่กับคุณชยุตาเลย คุณหญิงในคำนำหน้าชื่อของเธอ หรือจะมาจากวชิราลงกรณ์จริงๆ โดยอาจารย์สมศักดิ์เจียมธีรสกุล เขาก็ยังได้ตั้งข้อสังเกตอีกด้วยว่า หรือว่าเธอจะเป็นภรรยาอีกคนของวชิราลงกรณ์ จากการสังเกตการของประชาชนชาวไทยหลายฝ่าย ก็ยังได้มีการตั้งข้อสังเกตอีกด้วยว่า เธอคนนี้น่าจะไม่ธรรมดาสำหรับคุณชยุตาเสนาคำหรือนามสกุลใหม่ของเธอ ที่ได้รับพระราชทานจากในหลวงรัชกาลที่ 10 สิริวชิราภักดิ์ เพราะเธอได้เคยถูกถอดยศจากร้อยโทกลายเป็นนายสิบมาแล้ว และเมื่อเดือนมีนาคมเมื่อต้นปีที่ผ่านมา เธอก็เพิ่งได้รับการคืนยศเป็นร้อยเอกหญิง หรือพลอาสาสมัครชยุตา แต่เวลาผ่านไปเพียงไม่นานในเดือนตุลาคมในวันนี้ เธอก็ได้กลายเป็นพันตรีหญิง คุณหญิงชยุตาสิริวชิราภักดิ์แบบก้าวกระโดด และก็ได้เกิดเป็นกระแสฮือฮาอยู่ในขณะนี้ โดยได้มีการคาดการณ์กันว่า เธอน่าจะเป็นคนสนิทและรับใช้ถวายงานอย่างใกล้ชิด เจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีอย่างเต็มที่ และเธอก็มีความประพฤติที่ดี เลยทำให้เธอประสบความสำเร็จในวันนี้ ในขณะที่เธออายุยังน้อยอีกด้วย โดยได้มีคำวิพากษ์วิจารณ์และความน้อยเนื้อต่ำใจจากประชาชนบางส่วนดังนี้ หลานชายของผมเป็นอาสาสมัครทหารพรานมา4 ปี เสี่ยงเป็นเสี่ยงตาย อยากสอบนายสิบสอบกี่รอบกี่รอบก็ไม่เคยได้สักครั้ง ได้แค่ถอนหายใจ อยากจะสอบให้ติดนายสิบโอกาสแทบจะเป็นศูนย์ เฮ้อชีวิต ไม่ต้องเดาหรอกมันใช่อยู่แล้ว ฮ่าฮ่าสะใจไอ้พวกจบจปรจริงๆเรียนแทบตายแต่ยศสู้บางอย่างไม่ได้นะอายุไม่ถึง30ติดพันตรีกันแล้วซึ่งเรียกได้ว่าการสังเกตการและคำวิพากษ์วิจารณ์จากประชาชนชาวไทยหลายฝ่ายในขณะนี้นั้นทั้งดุเดือดและเผ็ดร้อนมากจริงๆและสำหรับข่าวและการสังเกตการณ์ที่เกิดขึ้นมาในวันนี้จะจริงเท็จแค่ไหนซึ่งเรื่องนี้ก็คงจะต้องติดตามกันต่อไป โดยอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจก็คือเมื่อนักวิจารณ์ราชวงศ์ไทยหลายฝ่ายต่างก็ได้ตั้งข้อสังเกตว่าให้เฝ้ารอและจับตาการพระราชทานยศเพิ่มยศเพิ่มตำแหน่งและพ่วงด้วยตำแหน่งคุณหญิงให้แก่พันโทหญิงประภัสสรสิริวชิราภักดิ์ในเร็วๆนี้อีกด้วยเพราะเธอคนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งบุคคลที่มาแรงและก็ไม่ธรรมดาอีกด้วยเช่นเดียวกัน และสำหรับอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจในวันนี้สำหรับประเด็นที่ศาลปฏิเสธไม่ให้ประกันตัวนางสาวเบญจาอาปันนักศึกษาแห่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์โดยข้อหามาตรา 112 และเรื่องนี้เองก็ได้กลายเป็นประเด็น ที่สื่อสำนักงานข่าวต่างประเทศหลายสำนักได้ให้ความสนใจ โดยในวันนี้สื่อส ำนักงานข่าวต่างประเทศ UCA News ก็ได้เขียนข่าวถึงเรื่องนี้เอาไว้ได้อย่างน่าสนใจถึงกรณีที่ศาลไม่ให้ประกันตัวนางสาวเบญจาอาปัน ซึ่งเธอเพิ่งถูกจับกุมและถูกศาลสั่งห้ามไม่ให้ประกันตัวเมื่อวันที่ 21 ตุลาคมที่ผ่านมา โดยนายธนาธร จึงรุ่งเรืองกิจนักการเมืองหัวก้าวหน้าและในขณะนี้เขาก็ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลาย ได้เดินทางไปขอประกันตัวนางสาวเบญจาอาปัน โดยเขาได้กล่าวว่าฉันมาประกันเธอในวันนี้เพราะฉันไม่ต้องการให้สังคมลืมเรื่องเบญจาและนักเคลื่อนไหวเพื่อประชาธิปไตยคนอื่นๆที่พวกเขาได้แลกเสรีภาพในการพูดความจริงในสังคมไทย และคนอย่างเบญจาก็ไม่ได้เป็นภัยต่อสังคมอย่างแน่นอนแต่เธอเป็นอนาคตของชาติและเป็นแบบอย่างให้กับคนหนุ่มสาวที่กล้าฝันและกล้าตั้งคำถามตามสภาพที่เป็นอยู่ เบญจาถูกปฏิเสธการประกันตัวด้วยเหตุผลของศาลที่ว่าคดีมีอัตราโทษสูง ซึ่งอาจจะก่อให้เกิดอันตรายหรือความเสียหายและน่าเชื่อว่าผู้ต้องหาอาจจะหลบหนี เบญจาเป็นผู้ต้องหาคดีมาตรา 112 จากการปราศัยหน้าสถานทูตเยอรมัน เมื่อวันที่ 26 ตุลาคม 2563 และการร่วมคาร์ม็อบในวันที่ 10 สิงหาคม 2564 และในขณะนี้เราซึ่งอยู่ข้างนอกมีบทบาทภาระหน้าที่ทางสังคมที่แตกต่างกันออกไป แต่ในวันที่ยากลำบากเช่นนี้เราจะต้องยืนหยัดร่วมกันและไม่ทอดทิ้งกัน ในทุกวันนี้เป็นยุคมืดของกระบวนการยุติธรรมการทำงานของตำรวจอัยการศาลราชทัณฑ์บิดเบี้ยว รับใช้กลุ่มอำนาจที่ไม่ได้มาจากประชาชนทำให้ยุคนี้มีผู้ถูกกล่าวหาและเดือดร้อนกับคดีทางการเมืองมากกว่ายุคสมัยใดๆในอดีต แต่เมื่อวานนี้ศาลอุทธรณ์กลับคำพิพากษาศาลขั้นต้นให้คุณสนธิยาชื่นฤทัยในธรรมซึ่งมีความผิดจากการปิดคูหาและขัดขวางการเลือกตั้ง อันเป็นการ ขัดขวางกระบวนการประชาธิปไตยและริดรอนสิทธิและเสรีภาพของผู้อื่นศาลตัดสินให้ต้องจำคุก 8 เดือน แต่คุณสนธิญาณก็ยังได้รับการประกันตัวต่อสู้คดีต่อในชั้นฎีกา ส่วนผู้ต้องหาที่อยู่ฝ่ายตรงข้ามกับรัฐบาลกลับถูกปฏิเสธสิทธินี้ ซึ่งถ้าเรานิ่งเฉยความยุติธรรมจะตายไปจากสังคมไทยความอยุติธรรมจะกลายเป็นมาตรฐานอย่าปล่อยให้ความอยุติธรรมเป็นเรื่องปกติ นายธนาธร จึงรุ่งเรืองกิจเขาเป็นเศรษฐีพันล้านและเขาก็ได้ผันตัวเป็นนักการเมือง อีกทั้งเขายังได้ถูกตั้งข้อหาหมิ่นพระบรมเดชานุภาพมาตรา 112 โดยผู้เชี่ยวชาญทางด้านสิทธิมนุษยชนต่างๆจำนวนมากในต่างประเทศได้ประณามทางการไทยที่ยังคงใช้กฎหมายหมิ่นพระบรมเดชานุภาพมาตรา 112 ที่เข้มงวดนี้ ซึ่งเป็นประเด็นที่ได้มีการถกเถียงกันอย่างต่อเนื่องในการดำเนินคดีกับนักศึกษานักเคลื่อนไหวและคนอื่นๆที่มีความเห็นต่างทางการเมือง ในขณะที่การประท้วงในประเทศไทยยังคงดำเนินต่อไปซึ่งแสดงให้เห็นว่าประชาชนชาวไทยนั้นให้ความสำคัญกับสิทธิและเสรีภาพในการแสดงออกและการชุมนุมอย่างสันติ รัฐบาลไทยต้องยอมให้ทุกคนมีสิทธิ์ออกเสียงในการชุมนุมอย่างสันติ โดยทาง Amnesty International ก็ยังได้เรียกร้องให้ทางการไทยยุติข้อกล่าวหาทั้งหมดต่อผู้ประท้วงอย่างสันติโดยทันทีปล่อยตัวผู้ที่ยังคงถูกคุมขังและเริ่มการเจรจาซึ่งมีความหมายและความสำคัญต่อผู้ประท้วง และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้